สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับพี่ๆน้องอยู่ในช่อง Lew Za 55 นะครับ ก็หลังจากที่ผมรีวิวปืนเจ้าตัวนี้ไปนะครับ ผมก็ได้สั่งซื้อปืนเจลไฟฟ้ามานะครับผมก็ของมาเร็วมากเลยนะครับ ผมสั่งไปประมาณ สองสาม วันก็ได้ของนะครับ ก็เดี๋ยวปืนตัวนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตุ่มทอดอโอเค ก็เป็นปืนกระสุนเจลไฟฟ้านะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยครับ โอ้ my god ดูกล่องครับ ปืนของประเทศจีนก็จะแบบกล่องก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ดูดิ อย่างกล่องเก่าเป็นอย่างเงี้ย เหมือนกันเด๊ะเลย ดูดิ มีการเขียนอะไรอย่างงี้ด้วย ก็กล่องก็หนักอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของข้างในกันนะครับผม โอเค สาม สอง หนึ่งเด้ โอ้ว้าว ปิงแท้แดแกะกล่องมาเจออะไรบ้างครับผม แล้วก็เจอกับตัวปืน แมกกาซีน กล่องใส่กระสุนเจล แล้วก็แบตเตอรี่ กล้องเล็ง ด้ามจับ กระสุนเจล แล้วก็ scope ปลอกเก็บเสียง สายชาร์จ แล้วก็แว่นตานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างกันครับ กล้องสามารถเปิดได้นะครับ นี่ตรงนี้เปิดได้ ถือว่าไม่ได้งงแงงนะ ถือว่าโอเคเลย มันส่องได้นะครับผม นี่ดูดูดู ถือว่าดีเลยครับ แต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วเอาไปส่องเล่นคงยิงไม่แม่นหรอก เพราะว่ามันน่าจะมีประดับไว้เท่ๆเฉยๆนะครับ ตอนนี้ก็หมุนได้นะ แต่ว่าหมุนก็คงไม่มีอะไรนะครับ ต่อมาที่เก็บเสียงนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ ก็เป็นที่เก็บเสียงธรรมดา กระสุนเจลนะครับผม นี่ ก็มีมาให้ผมไม่รู้ว่ากี่นัดนะ แต่ว่าน่าจะเยอะอยู่ น่าจะเป็นพันๆนัดเลย แล้วก็ด้ามจับนะครับผม เป็นด้ามจับนะครับ เอาไว้ติดกับตัวปืน เป็นพลาสติกนะ แต่ว่าก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ ต้องเล็งครับ เอาไว้ติดเป็นศูนย์หยาบนะ อืม ก็ ทั่วๆไปไม่มีอะไรมาก แบตเตอรี่กับที่ชาร์จนะครับ กล่องเก็บกระสุนเจลนะครับ แว่นตาก็จะเหมือนกับตัวเก่าที่ผมเคยรีวิว เอ็ม พี ไฟว์ ไปนะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็สายสายสะพายนะครับผม ก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมาก แล้วก็มีเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นพานท้ายนะครับ สามารถปรับได้ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปดูตัวปืนกัน นี่ครับผมตัวปืน เป็นทรง เอ็ม โฟร์ นะครับ ลำกล้องยาวมาก body เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับผม แต่ขนาดผมว่าก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมจับถนัดมือดีนะ เป็นลายแบบลายพรางที่มีเสือด้วยนะครับ การจับน้ำหนักก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หนักมากนะครับ ก็เบาๆ นี่ส่วนโหมดนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสองโหมดมั้ง ก็จะมีโหมด auto นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่แบตนะ แล้วก็จะมีโหมด semi น่าจะเอาไว้ชักยิงตรงนี้นะครับ แล้วก็โหมด safe โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบปืนกันครับผม yeah อ่านี่ออกแล้ว ปรับขนาดได้นะผม พอเราใส่เสร็จแล้ว ปรับแค่นี้ก็ได้ แค่นี้ก็ได้ นี่ครับผม พอประกอบเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โดยรวมถือว่า สวยมากเลยนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าแบบพอประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามันหนักเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักจนแบบถือไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ได้หนักเท่ากับปืนจริงหรอก แต่ว่า มันก็หนักนะครับ ถือว่าแบบเออไม่ได้กองแกงนะ โอเคครับผม กระสุนเจลนะครับ เราก็ต้องเอาไปแช่ก่อนนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวพอแช่กระสุนเจลเสร็จนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าปืน เอ็ม โฟร์ เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นยังไง มันจะแรงหรือเปล่า มันจะแม่นหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เย้ โอเคครับผมตอนนี้ผมอยู่ในสถานที่ที่ผมจะมาทดสอบกันแล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นเป้าที่พวกเราจะมายิงกันในวันนี้นะครับ ก็มีอยู่เจ็ด ขวดน้ำนะครับ ที่เราจะมายิงประมาณห้าเมตรได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มยิงกันเลยครับผม โอเคไปไปดูกัน ไปเริ่มยิงกันครับ ผมจะยิงจากเป้าซ้ายก่อนนะครับ โดนนะครับ โดน โดนแต่ไม่ล้ม อ่ะไปเป้าอื่นบ้าง โดนนะครับ เป้าผมจะเล็งเป้าขวาข้างบนนะครับ โดน เป้าขวา โดน เป้ากลาง โดน เป้าซ้าย โว้ว เออผมว่ามันก็แม่นอยู่นะครับ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราลองไปทดสอบอีกรอบนึงกัน
ก็ผมก็ได้เอาประตูมาปิดนะครับ เพราะว่าลมมันแรงมาก
โอเค ผมตั้งเป้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามายิงกันต่อเลย ไปดูกัน ผมจะเริ่มจากเป้าซ้ายก่อนนะครับ โดน เรียงมาเลย โดน ลองยิงแบบจอห์นวิกดิ โอ้ยผมว่าก็โอเคนะ ยิงแบบจอห์นวิกแบบยิงแบบเนี้ย
ทดสอบรอบสาม
มารอบนี้ผมจะลองยิงแบบรัวๆดูนะครับ โอเคป่ะ บรรจุกระสุน ไปเริ่มกัน ยา ยา โอเคหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปืนเจ้าตัวนี้นะครับ
ปิ้งก็เป็นไงบ้างครับสำหรับปืน เอ็ม โฟร์ เจ้าตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเริ่มจากข้อดีของมันเลยนะครับ ข้อดีของมันอย่างแรกเลยก็คือรูปร่างหน้าตามันนะครับ คือสวยงามมากเลยนะครับ จะเห็นว่าแบบ มันสมจริงแล้วก็เหมาะกับการสะสมมากเลยนะครับ แบบว่าเราเอาไปติดตามผนังบ้านถือว่าแบบเออดูสวยมากเลยนะ เอาแบบไปตั้งโชว์เล่นๆคือแบบดูดีมาก แล้วก็ผมว่าปืนตัวนี้เอาไปยิงกับเพื่อนขำๆก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องใส่แว่นตาแล้วก็ใส่เกราะป้องกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะ เพราะว่าถ้ามันเป็นบีบีกันจริงๆมันจะแรงกว่า แต่ว่าตัวนี้มันเป็นของเล่นมันก็เลยแบบไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระสุนเจล ซึ่งทีเนี้ยมันก็ไม่ค่อยแรงมากนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ากระสุนมันจะย้อยนะครับ แบบว่ามันยิงไม่ค่อยแบบตรงเท่าไหร่ มันจะแบบค่อยๆแบบย้อยอ่ะ เท่ากับว่าถ้าเราจะยิงในระยะที่มันไกลกว่าอย่างสิบเมตรก็ไม่ควรนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยแม่น แต่ถ้าเรายิงในระยะที่ผมยิงอย่างห้าเมตรอย่างเงี้ยนะก็โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืนเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ก็คลิปนี้ผมก็ตั้งใจทำมากนะครับ ทั้งตอนเริ่ม insert intro นะผมแบบตั้งใจถ่ายมากเลยนะครับ ผมก็แบบร้อนมากในวันนั้น แล้วก็ผมก็พยายามถ่ายหลายๆมุมด้วยนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ค่อนข้างลงทุนมากเลย ก็ผมฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ให้ด้วยนะ เออ สนับสนุนกันต่อไปนะครับ
ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ บ๊ายบาย